สวัสดีครับผมผมเห็นพี่แถวอเมซอนนะพี่ ตรงนั้นคือไปไอ้ไซเบสนะครับผมไปไซเบสกามองนะครับไปว่าเสียวไอ้ไปหาบ่หอยเซอรี่นะครับ
ตก ตกตกตก ตกปริญญามาถอดกินครับ
ใช่ครับผมตกปริญญามันทำไอ้
แล้วก็ปลาปลาขอแย่ครับปลาหมออะไรพวกนี้ครับปลาปลาดุกครับปลาดุก
ปลาดุกปลาดุก catfish ครับ catfish catfish
เอาประยุทธ์ไปปล่อยครับ
<laughs> เอาไปยึดไปปล่อยอเมซอน
<laughs> แม่นครับแม่นครับ
เราควรเข้าวงแล้วนะแปดวิโอ้โหไม่อยากออกไปเลยแต่กระสุนไม่มีอะดิโอ้โหเอาไงดีวะซีดเดี๋ยวพี่เป็นซีดน้องไปเลยแบ็คพี่ไม่เอากระสุนละร้อยยี่สิบก็เล่นวะเอาทำไมมึงดีดใกล้อย่างแบ็ค ไม่เข้าไปเลยเออ
ก็วงอยู่ก็ก็วงอยู่แถวเนี้ยเราไม่ต้องไปกลางกันเนี่ย
เออวะ แล้วทำไมกูไปกลางแล้วกูจะโดนยิงตายปะวะเนาะ
ตรงนี้ตรงนี้มีป้อมไงไม่ใช่เราอยู่ เฮ้ยมีคน
เสียพี่กำลังไปพี่กำลังไป วิ่งแล้ววิ่งแล้ว พี่เข้าข้างให้พี่เข้าข้าง
จ่อเลยพี่เจ้าก็ เจ้าก็
โป๊ะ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 แตกเอ้า ได้คิวอีกแล้วเหรอโอ้ย
ศูนย์คิวเจ็ดแน่
<laughs> ซุปเปอร์มหาราช เวลาบวชอ่ะก็คือแบบ
เออ
พุทโธ
ซัมโมสัง
โนคิว <laughs> พระมหาพุทโธโนคิว
ไม่นะ เฮ้ยในห้องน้ำพี่
<laughs> มันขี้หรือเปล่ามึงทำ
พี่พี่พี่ผมผมผมมีอะไรทำพี่ผมมีอะไรทำ
เฮ้ยเฮียมันดักกูอยู่แวะแม็ก
เป็นหนึ่งพี่เป็นหนึ่งพี่พี่รอรอรอมันออกมาให้ได้พี่
เอา
<laughs> โดนโดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะ เอาเหี้ยโดนออกตัวเอง
เฮ้ยเพื่อนมัน แบ็คเพื่อนมา เฮ้ยตีใหม่นี่วะ แบ็คตีใหม่ไปไป
ไม่ไปไม่ไปเอาดิ
หาหามุมเล่นอยู่หามุมเล่นอยู่แบ็คแบ็คโอ้โหเยอะเกิน
เฮ้ยสามนัดซ้ำไม่ตายเหรอ
พระมหาพุทโธโนคิว ท่องไว้ เออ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 แบ็คแบ็ค
โอ้ยแม่งเอ้ยลิงไอ้
แบ็คแบ็คแบ็คตั้งวอลตั้งวอลล้อมก่อนตั้งวอลล้อมก่อนก็ได้
วิ่งเร็ว
กูตาย เออ
พี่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 เขาเอ้า
เอาเอา
เอ้า
อะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรแล้ว
อีกกี่ครั้งกี่คราวแล้วนะแบ็คที่เราชนะแบบไม่รู้ตัวอีกแล้ว
โลมาเอามา
แม่งชนะแบบไม่รู้ตัวอีกแล้วสัตว์ผมไม่รู้จริงๆนะว่าว่ามันเหลือตัวสุดท้ายแล้วเว้ยเมื่อกี้ผมก็ให้พยายามให้แบ็คอะมาชุบผมใช่ไหมล่ะเออผมอะพยายามให้แบ็คมาชุบผมแต่ผมยังไม่รู้เลยว่ามันจะจบแล้วเว้ยไอสัตว์อะไรกูวะเนี่ยไอสัตว์
ใครโทรมาแล้วอ่ะเดี๋ยวนะ
แบ็คมันจะตายเอาได้นะมึงเนี่ยดีลาดิมึงอยู่ไหนเนี่ยเอา
ฮัลโหลครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวครับ
โอ้เยี่ยมันอยู่บนต้นไม้
ใช่ใช่ครับอยู่อันนี้อยู่ไหนแล้วครับ โอเคเดี๋ยวไปหน้าบ้านครับ
เฮ้ยฝากไว้ฝากไว้ก็ได้โอ้โหบอกเออไปไปไปแป๊บนึงเออพี่ขี่รถรอแล้วกันไป
เอ้ยขี่ขี่แล้วไปอย่าให้ตายนะ
ไม่รู้แหละกูไปละ กูเจอคนกูจะขี่รถเอาไอ้แบ็คไปทิ้งไว้ที่นั่นไปเป็นไงคิดว่าไงวะมันจะฮาปะวะน้องๆขี่สำรวจก่อน ไม่เห็นมีคนเลยงั้นเราก็ฟาร์มตัวนี้สบายดิ น้องชายลาก่อนนะไปสู่สุคติทุมึงไงเออไป กูจอดละเก็บของละ ไม่รอมึงละ ตายแน่มึงไอ้แบ็คมึงรีบมาแล้วนะกูปล่อยมึงไว้ตรงนั้นน่ะแบ็คมันธุระอยู่นะครับไอ้เขามาส่งของมันนะกูฟาร์มเสร็จกูขี่รถต่อด้วยอ่ะเออกูมาแล้วบายน้อง <laughs> ไปกันต่อ นั่งอยู่แต่รถมึง ไปไหนเองไม่เป็นนั่นมึงฮะอย่าเด้ออย่าเด้ออย่าทำน้องชายผมเลยเด้อ น้องชายผมป่วยนะครับขาพิการลงจากรถไม่ได้ผมจะต้องพาน้องชายผมไปรักษาที่โรงพยาบาลเออ ผ่านช่องแคบมะละกา แล้วต่อไปด้วยมะละกอ ไอ้แห่ฮาฮาจังเลยโอเคโอเคเฮ้ยพวกมึงก็ฮากันหน่อยดิเฮ้ยผมจะขี่มาแถวนี้แล้วกันนะครับหาคนหาคนจังหวะที่แบบมีคนเราขี่ตรงเข้าไปแล้วปล่อยมันเราวิ่งเลยเข้าใจปะเฮ้ยแผนดีแผนดี เอางี้ผมผมเอาไปจอดไม่โล่งๆเอารถไปจอดโล่งๆ เอาสักหน่อยสักหน่อย คนมาคนมา โป้งโป้ง เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยฟาดภาคใหม่นะพวกมึงก็ดูเอา ว่าคนพิการมาด้วยปะเนี่ยเฮีย กูจะลงยังไงวะเนี่ยโอ้โหแม่งเข้ามาได้แต่ออกมาได้ <laughs> ไอ้เฮีย เอาเฮ้ย แบ็คพี่คงต้องทิ้งน้องไว้ตรงนี้แหละแต่ถ้ามึง
ไอ้เชี่ยกูอยู่รอดได้ไงวะเนี่ย
<laughs> มึงดูด้วยใครมึงดูใครขับรถมึงดูด้วยนี่กู นี่กูปล่อยมึงไว้โล่งโล่งหลายรอบแล้วมึงยังรอดไม่ได้กูยังงงเลย
แล้วทำไมผมเลือดลดวะ
มึงโดดจากต้นมะพร้าวไงมึงคิดว่าพี่จะวางแผนว่าแบบเออเอ้ย
เห็นรถจะพังไง อ้าวเฮ้ยกูเพิ่งรอดมาเมื่อกี้โอ้ยกูเล่นบ้างเถอะ
<laughs> พึ่งอ้าวเฮ้ย
เฮ้ยกูเพิ่งโอ้
โอ้โหไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ย เพิ่งออกจากท้องแม่เมื่อกี้กูมีชีวิตบ้างเถอะ
ไอ้เหี้ยมึงทำอย่างนี้ได้ไงไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยมึงทำอย่างนี้ได้ไงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอาไงดีวะขึ้นป้อมแม่งดีไหม
โอ้
เฮ้ยเชี่ยเอ้ยระเบิดเพื่อแผนสุดท้ายแผนสุดท้ายมาหาพี่ไหม เออฮะไม่ได้เอาระเบิด โอ้ย อ้าว ไอเด็กเหี้ย
แต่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 
นั่งนิ่งมาตั้งนานไม่ตายแต่พอวิ่งแป๊บเดียวนานตาย
เออ
โคตรเหี้ยเลย
ปืนได้บอกเดียวกำลังจะวิ่งไปหาไอ้ชายยัดแม่ลอยหลังกูตาย
เหี้ยจัด เหี้ยจัดเลย อ่าใครเข้ามาวะ ว่ามีคนเข้ามาในห้องกูอะมันแอบซ่อนเร้นอยู่ใต้
เข้ามาไหน
green screen โผล่มาเดี๋ยวนี้นะ
ตัวอะไรวะ ผีอ่ะ
ก่อนที่ฉันจะพัง green screen มันคือใคร ผีปะ กูว่าผี
ไม่น้อยอะฟิตตี้ที่พี่สั่งมาไงหลบเมียหลวงอยู่
ใช่ละ ใช่ป่าวะ มีคนเข้ามาหรือกูรู้สึกไปเองวะ
เฮ้
มันก็
เฮ้
หลอนนะหลอนนะถ้าเป็นคนกูจะซึงให้ยับเลยเจอกูเนี่ยโผล่ไปกูใส่
เดี๋ยวร้อยคนคนตาต่อเซิงเลย
<laughs> เจอ
เซิงเลยเซิงเลยเซิงเลย
เจอกันหลัง green screen เลยอ่ะปังปังปังเลยเดี๋ยวกู
ตอนเนี้ย
กูสงสัยอะไรสักอย่างเดี๋ยวกูไปดูหลัง green screen ก่อนแป๊บนึงมันเหมือนแบบแวบๆอ่ะเหมือนแบบมีคนเปิดประตูเข้ามา
ไม่มีถ้าถ้ามีน่าจะพูดนั่นแหละแค่เปิดได้เฉยหรือเปล่า
มึงเจอกัน เจอกันแน่ กูจะกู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 เปิดลงมานะเปิดเปิดลงเลยนะ เข้าใจปะถ้าเป็นผีเอาเนียนๆนะ ไม่ใช่แบบทำให้มันไม่ตกใจนะเอาตกใจนั่นน่ะ เฮีย เฮียไม่มีอะไรเลย มึงเอากูแล้วมึงมึงเอาแล้วมึงเอาแล้วมึงเล่นแล้ว ว่ามึงอยู่นี่แหละ ว่ามึงอยู่นี่แหละไอ้สัตว์ว่ามึงอยู่นี่แหละ
เออ
กูว่าใช่แล้วกูว่าใช่แล้ว กูได้ยินเสียงประตูเข้ามาไง กูได้ยินเสียงประตูเออเข้ามา
ก็ใครอ่ะ ใครมา
ไอ้เหี้ยกูได้ไม่ได้ล้อเล่นไอ้สัตว์ตอนแรก อยู่ไหนวะ ไฟเหี้ย อยู่ไหนวะอยู่ไหน อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
อย่าไปสนใจกันเลยผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
ไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่แล้ว อยู่ไหนวะ กูว่าไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่แล้ว ตายแล้วโดนกูต่อยแล้วล่วงกูบอก
ได้รักษาจน
คิดจะมาหลอกกูเหรอ พี่จัดมาแล้วพี่จัดมาแล้ว
โอเคโอเค
เฮียแม่งจริงไอ้กูจริงจริงมันมีเสียงแบบเปิดประตูเข้ามาไอ้สัตว์แบบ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 กูรู้สึกได้มันเป็นแบบเหมือนคนเดินเข้ามาแบบไม่ใช่เดินอะวิ่งเขาแบบไม่ใช่วิ่งแบบอย่างนั้นนะฟึบอะ
ผีไงผีผี
มันฟึบอะมึงเข้าใจปะ
ผีผีไงผี
ผีเหรอ กูต่อยไปแล้วแค่นั้นนะ
เออเออนั่นแหละจบละแค่นั้นแหละจบผีสรุป ผีผี
แม่งเอ้ยเอาวะ
เอาให้ได้เอาให้ได้วะเอาให้ได้วะ
ไปเอาให้ได้ไอ้ที่จริงๆไอ้สัตว์กูรู้สึกจริงๆไอ้สัตว์กูอะความรู้สึกแรกของกูก็แบบ ใครเข้ามากูก็ถามอยู่ใครเข้ามากูก็พูดอย่างนี้กูไม่ได้บอกว่าเฮ้ยผีผีหรือเปล่าวะกูไม่ได้พูดไปโยงตอนนั้นกูคำแรกที่กูพูดคือกูนึกว่าคนเข้ามากูเลยถามแบบไปหลบหลังสกรีนสกรีนเพื่อแบบไอ้กวนกูหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยกูนึกว่าเมียกูเฮียเปิดไปไม่มีเฮียอะไรเลยแบ๊กแม่ของจริงเฮียหลอนจริงไอ้สัตว์
อยากเจอกับตัวว่ะอยากเจอ
เฮียแม่งก็เลยก็เลยเดี๋ยวพี่ไปย่อน ผมเพียงครับทุกคนผมคือผีครับ รอมันกลับมาผมจะหลอกมัน พี่มาแล้วน้องชาย เฮ้ย กูไปไหนมาเนี่ยลงทะเลมึงไปเยี่ยวเหรอไอเวนเอ้ยเยี่ยวกูลงทะเลไปซะมึงไอเออ
เอาได้ยินนะ
พี่แบ๊กเป็นอะไรอ่ะเป็นคนคนที่ไม่หล่อเท่าพี่วิน
มึงตายไปพี่วินกูไม่เอามึงต้องตายมึงให้ไปที่ระบายกู
กูเลยชอบจริงๆเลยเอ้ย แบ็คมันยิงมึงว่ะ พี่จะเข้าไปจูบมันนะ
พี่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 จะจูบมันนะพี่จูบมัน
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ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 
พี่พี่พี่จุ๊บดิจุ๊บดิจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บเฮีย กูฟันมาอยู่แบ็ค
แม่งเพื่อนมันมาพอดี
เอาเหี้ยเอ้ยมึงมาตอนไหนวะเนี่ยเหี้ยดิโอ้โหกูเลยจะจุ๊บหัวมึงเลยกูฟันไม่โดนไอ้สัส
เพื่อนมันมา เป็นไงทำไมแม่งไม่มีตัวเดียวเออกินได้อยู่แม่งเบียร์มาตึ๊ดแม่งไง
เอาละครับเราจะได้ที่หนึ่งกันหรือไม่
ไอ้บอพี่มีกี่ลูกไม่ได้ไอ้บอได้นะ
สามลูกสามลูกสามลูก
ผมมีสิบลูก
เยอะแยะจัง
รู้ว่า
ไม่มีว่ะไม่มีเหรียญเหรียญเดียวเองพี่ซิบ้าจนพี่ซิบ้าจนครับ
อ๋อ เอาไปเอาเอาไป
ฮักฮักพี่ซิบ้าก็ฮักพี่ซิบ้าเอ้ยโชคดีอีกแล้วเก็บได้สามลูกเลยเฮียเมื่อกี้ยังบ่นอยู่เลยว่าเฮ้ยว่าไม่มีไอ้วอผมเดินมาอยู่ดีผมก็ไม่เจออ่ะเฮ้ยผมโชคดีกันมาแล้ววันเนี้ย
เชี่ยลืม เออตรงนี้เจ็ดลูกมามามาตรงนี้เจ็ดลูกมา ว้ายโชคร้ายโชคร้ายสิบ้าหน้าโง่
เฮ้ย ผม
โดนหลอกไปดิ